อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับสันติสุขจงมีแด่ท่านนะครับ วันนี้ก็มาปลูกนะครับ ต้นผักหวานป่านะครับ กับไม้แดงกับ IN-C-MAN นะครับ ก็หลังจากที่เรานะครับ อบนะครับ ลาอ่าเรียกว่าได้เม็ดผักหวานป่ามาแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ขัดนะครับ ให้มันสะอาดแล้วก็เอามาอบรากประมาณสักอันนี้ประมาณสักสองสามวันนะครับ มันขึ้นนะครับ รากงอกมาแล้วนี่ครับ เนี่ยเราจิ้มได้เลยครับวันนี้ผมก็จะมาจิ้มผักหวานป่า ใต้ต้นไม้แดงนะครับ อายุประมาณปีกว่าๆนะครับ นะครับ ก็นะครับมันจะมีต้นโตกับต้นไม่โตเราก็ง่ายๆก็ มาเสียบผักหวานป่าเลยครับนะครับ นะ ข้างต้นมันเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเราจิ้มด้วยไม้แหลมไปเพราะตอนนี้ดินมันนุ่มครับ จิ้มง่ายๆจิ้มไปเสร็จแล้วเราก็ นะครับ หาเมล็ดที่มันงอกนะครับ ก็ จิ้มลงมาเลยนะครับ นี่ อ่าเจาะรูเสร็จจิ้มไป อ่าเรียบร้อยครับกบ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะทำไปผักหวานป่าในแนวนี้นะครับผมก็จะ ค่อยๆทำนะครับปลูกสลับกับไม้กระถินเทพาเป็นนะครับ เรียกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับไอ้ตัวนี้เป็นไม้หลักของผมคือไม้แดง ก็จะมีผักหวานป่านะครับกินไปยัน ชั่วลูกชั่วหลานนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็จะ ผมเอาไว้ผักหวานป่าเนี่ยนะครับ ใน การต่อยอดของผมก็คือกะว่าจะจะเอายอดนะครับเอาไปทำชานะครับทำชา ก็ในแนวของผมก็คือกาแฟชาประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับสันติสุขจงมีแด่ท่านนะครับ พบกับ IN-C-MAN ใหม่นะครับอีกคลิปหน้านะครับ